ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเซิร์ฟ pb ออฟไลน์นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เน็ตกันนะครับ เอ้ยทำไมต้อง มันมี PB อันนี้ด้วยแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ มันต้องล็อกอินรหัสด้วยเหรอวะ แล้วกูค่อย เดี๋ยวค่อยศึกษา กูไม่เคยรู้ รอแป๊บ เดี๋ยวครั้งแรกเราสอนการลงเลย อ้อมบอก ยูนิโซ ปิดพะโล เรียบร้อย ทำการล็อกอินแม่งเลย ล็อกอิน แล้วก็เราจะเข้าสู่ เดี๋ยวกูต้องศึกษา เดี๋ยวขอตัดต่อแล้วกันนะ ผมลืมท่านผู้ชมอ่ะ เอาละกลับมาเข้าสู่รายการเนี่ยแม่ง เอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย น่าจะแหลกหน่อยนะ เนี่ยมี ร้านค้าไปดูกัน ไปเลยไม่มีเหี้ยอะไรขาย ไอเทมทำไมผมยังใช้ไม่ได้ กูก็งงเหมือนกัน เราจะไปเล่นด่านบอทกัน เราจะ เล่นกัน5 นาที เข้าไปเลย เรามาดูกันนะครับ โอ้มันแน่ครับ รับรองครับ ไม่มันไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ครับพูดผิด ไปเลย let's go เนี่ยยังไม่มา ช้ามาก อันนี้ผมเล่นเป็นเลยนะ
Okay, let's go.
เนี่ยเดินช้ามาก เล่นเป้านี้ ก็ นี้ เข้าใจ ครั้งแรกตอนที่ ไม่รู้มันเหี้ยอะไร แม่ ดู ใช่ นี่ ตรงนี้มันซื้อเก่า เดี๋ยว ข้างหน้ากูค่อยมาสอนนะครับ ที่อะไรนะดู ก็ขอดูให้สาว ดู อย่าหาเล่นกาก ทีนี้ดีมา
20เฮ้ย มัน เดือนไม่ได้แล้ว
เดียว พอลอง หลาย
ปีแล้วเนี่ย
255
5 254 2555ไม่ได้ สอน
อี
ทำยังไงที่เป็นอะไรนะครับ ไม่ มา ไม่ การลงมา
อ่า
แคทไม่กูว่ามีคน เยี่ยมยอด ไม่ถูก ไป จะ ใช้บัตรเลย
ไกล กูไม่ใช่ เอ้ยกูไกล
มันเป็นไก่อยู่เนี่ย
ระเบิด เรียน
ไม่ใส่อะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่
มา
ทดสอบความแม่นไว
ไปเจอ ไอ้กู
อะไรธรรมดา
ไหนกู อ่ะ ใช้พริกเลย แล้วก็ระเบิด ช็อกโกแลต เดี๋ยวจะมาเล่น ในคลิปหน้า ระเบิดช็อกโกแลต จบแล้ว ตัวกูก็หายเรียบร้อย ก็ออกเลย โอ้8 นาทีเลยนะครับ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้าครับ